อ่ะมาดูกันนะครับ เกียร์ ห้า เอ ห้า เอ ที่หลายๆคนได้ยินนะครับว่า มีสองแบบ เกียร์กล่องกับเกียร์ไม่กล่อง นะครับเกียร์กล่องจะมีสามสายเกียร์กล่องก็คือเกียร์ระบบคุมด้วยระบบไฟฟ้า นะครับเกียร์ไม่กล่อง หรือว่าเช่นเรียกเช่นนี้ว่าเกียร์สาย เกียร์สายก็จะมีมีมี ปลั๊กเสียบแค่สองปลั๊ก นะครับปลั๊กเสียบแค่สองปลั๊ก ซึ่งจะมี solenoid แค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ แป๊บหรือทางเดินทางเดินของน้ำมัน นะครับ ซึ่งจะใช้คำสั่งของ selector selector ตัวนี้ นะครับเป็นตัวเลื่อนเลื่อนเลื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งของ เอ่อทางเดินของน้ำมันเกียร์ นะครับนี่ก็คือตำแหน่งของ แป๊บน้ำมันนะครับ คือจะไม่มีคำสั่งของระบบไฟฟ้ามาเป็นตัวกำหนดสั่ง อย่างเช่น solenoid A B C นะครับหรือ solenoid S L S L T S L U พวกนี้จะไม่มี นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ สั่งด้วยการเปิดปิดแรงดันเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เกียร์ สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ได้ก็แค่นี้นะครับ ก็เป็นความแตกต่างกันระหว่างเกียร์กล่องกับเกียร์ไม่กล่อง นะครับหลายท่านก็เข้าใจนะครับหลายท่านก็บอกก็ยังไม่เข้าใจ เกียร์กล่องควบคุมด้วยกล่องอิเล็กทรอนิกส์หรือกล่องควบคุมเกียร์ที่อยู่ใน กล่อง อี ซี ยู นะครับสังเกตง่ายๆคือจะมีปลั๊กเสียบตัวนี้ อาจจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ตั้งนะครับตั้งขึ้นแบบนี้นั่นคือเกียร์สามสายจะมีสายไฟอยู่สามเส้น นะครับสามเส้น ก็จะมีอยู่สาม solenoid ครับ อย่างตัวนี้ มีสายไฟอยู่สองเส้นก็คือเกียร์ไม่กล่อง ครับซึ่งจะใช้ solenoid ตัวเดียว เป็นตัวเปิดปิดลายน้ำมันแค่นั้นนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ กับเกียร์ของโซลูน่าหยดน้ำ นะครับตัวนี้เป็นของโซลูน่าโซลูน่าหยดน้ำ ก็เรียกง่ายๆคือเกียร์ไม่กล่อง กับอาการอาการอะไร อาการเข้าเกียร์แล้วต้องรอ รอห้านาทีสิบนาทีถึงจะไปได้นะครับชุดนี้ คือโอลิงแข็งนะครับโอลิงด้านในนี้จะมีโอลิงสองตัว นอกใน นะครับก็อีกชุดหนึ่ง นะครับโอลิงแข็งแข็งยังไง ตัวนี้แข็งนะครับ แข็งจนเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ยังหักไม่ได้นะครับอันนี้ยังไม่แข็งไม่ถึงที่สุด ก็ฝากกันไว้นะครับ แยกแยะกันเกียร์กล่องกับเกียร์ไม่กล่องนะครับ มีสายไฟสามเส้น สามเส้น กับสองเส้นนะครับจำให้ดี เกียร์ไม่กล่องจะมีสายไฟสองเส้นเกียร์กล่องควบคุมด้วยกล่อง อี ซี ยู จะมีสายไฟสามเส้น นะครับสายไฟคำสั่งของชุดสมองเกียร์ แค่นี้ก่อนนะครับกำลังลื้อ ก็ สวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมใน รีวิว ต่อไป ครับผม